อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะให้พูดถึง
ค่ะ
การทำงานของซิงเกิลนี้หน่อย
ค่ะการ
กักตัว
การทำงานซิงเกิลนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจริงๆก็คือเริ่มจากไอเดียว่าแบบเหมือนไปทำเพลงอื่นๆกับโปรดิวเซอร์แหละ
ค่ะ
แล้วทางโปรดิวเซอร์ก็พูดว่าจริงๆเธอลองแบบหยิบไอเดียเนี่ยของสถานการณ์มาพลิกเป็นอะไรได้บ้าง ลองลองดูซิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เลยลองหยิบคำว่ากักตัวมาดูว่าแบบว่ากักตัวมันสามารถเป็นอะไรมากกว่าโควิดได้ไหม ก็เลยมองเป็นแบบโอเคกักตัวคือการกักตัวจริงๆในการแบบ ในการแบบโอ๊ยเรากักตัวใครสักคนไว้เพราะเราห่วงคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนพลิกแพลงมาเป็นเพลงรักสนุกสนุกแบบนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้าง feedback หลังจากปล่อยซิงเกิลนี้ออกไปอะไรอย่างนี้ครับ
Feedback happy มากเลยค่ะ วันนี้เพิ่งแตะสามล้านวิวไปใน YouTube แล้วก็ยอด
อ่า
stream ก็ก็กำลังแบบไต่ขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าเป็น เป็นอะไรที่น่าดีใจและภูมิใจมากๆ เพราะวีก็ไม่ได้ปล่อยเพลงไทยมานาน แล้วพอกลับมาทำเพลงไทยแล้วทุกคนให้คำตอบรับดีขนาดนี้ก็แบบชื่นใจ
อืม พูดถึง ซิงเกิลนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากความเป็นวีที่เราเคยเห็น มายังไงบ้างหมายถึงแบบเพลงอัลบั้มก่อน อืม
ใช่ใช่แตกต่างแตกต่างคือมันเหมือนแบบโทนของอัลบั้มก่อนมันค่อนข้างแบบทึมทึม mood mood มากๆแต่ละอัลบั้มแบบยังไม่พูดว่าอัลบั้มแบบอย่างเพลงนี้มาคือมันแบบพลิกทางแบบเป็นทางที่สดใสและ positive มากๆเพราะส่วนหนึ่งวีก็รู้สึกว่าโอเคเราได้ลองทำอะไรทึมๆละวันนี้เรารู้สึกว่าแบบมันมีหลายอย่างที่ ในคอนเทนต์ในชีวิตประจำวันที่เราเสพแล้วเรารู้สึกเครียดแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เว้ยเราอยากเป็นหนึ่งในคนที่ทำทำคอนเทนต์ที่มันไม่เครียดจังแบบเหมือนแบบเวลาเครียดๆมามาพักผ่อนฟังสิ่งนี้แล้วมันจะทำให้เติมพลังหรือทำให้อารมณ์ดีได้เราก็เลยลองพลิกมาดูว่าโอเคเราลองมาทำเพลงสนุกดูบ้างว่าจะเป็นยังไงนะเป็นเหมือนแบบโจทย์ให้ตัวเองด้วยเพราะเหมือนที่ผ่านมาวีก็เป็นคนไม่ค่อยมี เหมือนไม่ค่อยได้เขียนเพลงเร็วเท่าไหร่เพราะก็ไม่ค่อยเก่งในด้านนี้ก็เลยเหมือนเป็นการท้าทายตัวเองว่าถ้าเราทำเพลงสนุกมันจะเป็นยังไงนะด้วย
อืม อ่ะ อืมเพลงนี้ พูดถึงพระเอก เอ็ม วี หน่อย เจมส์จิรายุอ่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็เจม professional มากๆน่ารักมากค่ะอันนี้คือแบบไม่รู้จะเมาอะไรเหมือนกันนอกจากแบบน่ารักมากแล้วก็
เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เมาส์เมาส์เมาส์เจมส์นิดนึงอะไรอย่างนี้ ครับผม
เป็น professional มากให้ทำอะไรทำหมดทุกอย่างแล้วก็ เป็นคนที่ nice มากๆคือ overall วีรู้สึกว่าวีประทับใจในตัวเจมมากๆรวมถึงวีวีสามารถพูดวีมั่นใจว่าวีพูดแทนทีมงานทุกคนได้ว่าทุกคน ค่อนข้างประทับใจในตัวเจมเหมือนเหมือนแบบวีเลยเพราะว่าน่ารักจริงๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่ สนุกด้วยแบบแสดงก็สนุกด้วยถ้ามีโอกาสร่วมงานอีกจะแบบยินดีมากๆ
อืมอ่ะทีนี้ถามถึงเรื่องนี้บ้างเพราะว่าหลายคนน่าจะแบบเฮ้ยเห็นกันเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาคือเรื่องวิวบิลบอร์ดที่ Times Square อ่ะให้วีเล่านิดนึงว่ายังไงอะไรยังไง
ใช่ ยังไงอะไรยังไงก็ ไม่ยังไงเลยค่ะก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะวันนั้นก็คือแบบพอเห็นแล้วก็อู้แบบ
สุดท้ายอ่ะ
รูปแบบอุ๊ยต่อต่อหรือเปล่านะแบบก็ถามในใจเหมือนกันแต่อ๋อพอมีคลิปแล้วอ๋อของจริงจริงๆด้วยก็คือเป็นแคมเปญของ Spotify ค่ะที่พูดถึงเอ่อเป็นเป็นชื่อ playlist ว่า Ego แล้วก็เป็นเป็นเป็น
โอ้ครับผม
playlist ที่รวบรวมผลงานของศิลปินหญิงเพราะเราก็เหมือนอยากผลักดันความเท่าเทียมให้กับศิลปินหญิงที่แบบ ให้มีพื้นที่ในในสื่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นเป็นเป็น international campaign ที่แบบเรารวบรวมของหลายๆประเทศไว้ด้วยกันอย่างขึ้นที่บนบิลบอร์ดก็จะมีทั้งหมด สามสิบห้า ประเทศจากมีจากทั้งจากประเทศเอเชียและอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเกียรติมากๆเป็นเหมือนแบบหมู่บ้านประเทศไทยนิดนึงว่าแบบไทยแลนด์แบบ
อืม
ได้ไปอยู่ตรงนั้นซึ่งก็รู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของโครงการดีๆแบบนี้แคมเปญดีๆแบบนี้จาก
อ่า
Spotify
หายเหนื่อยไหมเห็นบอกว่าเป็นนักร้องรักน้องผู้หญิงไทยคนแรก
ไม่ใช่คนแรกค่ะคนคนที่
คนแรกไหมหรือว่า
คนแรกคือโบกี้ไลออนเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็เราคือคนคนที่สอง
ใช่ค่ะเป็นแคมเปญเดียวกันใช่ค่ะ
อืม พอเห็นอย่างนั้นแล้วเราความรู้สึกของวีอ่าในฐานะที่เราเป็นศิลปินแหละมันคือสิ่งตอบแทนมันคือรางวัลของเราเรารู้สึกยังไงบ้างหายเหนื่อยไหม
รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกว่าหายเหนื่อยแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันตอบแทนหรืออะไรอย่างนั้นแต่รู้สึกว่าอยากจะปริ้นออกมาใส่กรอบมากเลยค่ะมันเหมือนแบบ มันเป็น feeling ว่าแบบโอเคมัน มัน มันดูเกินจริงมากเลยจนอยากจะเก็บไว้อวดลูกหลานว่าเนี่ยครั้งหนึ่งเคยขึ้น Times Square นะซึ่งก็นั่นแหละมันก็เลยเป็นความภูมิใจของเรามากๆมันถือว่าเป็น milestone อย่างหนึ่งก็ได้อะค่ะบอกไม่ถูกเหมือนกัน เป็นความรู้สึกแบบ
ตลอดเวลา
ว้าว
อ่าวีต่อเลย
ใช่ค่ะ
ว้าวเนอะต้องร้อยคำว่าว้าวอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่